สวัสดีค่ะ ลูกศรจากมารวยมอเตอร์สาขาพิษณุโลกค่ะ วันนี้นะคะ ลูกศรจะนำเสนอเป็นเจ้า โตโยต้า อัลติส นะคะสำหรับตัวนี้เป็นปี สองพันสิบหก เป็นรุ่นตัว G เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะคะ ใครที่กำลังมองหารถสไตล์เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะคะ แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคามากนะคะ มาเดี๋ยวเรามารับชมกันใกล้ๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับโฉมหน้าของเขานะคะ ก็จะมีโลโก้ของ โตโยต้า นะคะ อยู่ทางด้านกลางแบบนี้เลย กระจังหน้านะคะเป็นโครเมียมนะคะ มีเส้นสามขีดแบบนี้นะคะโฉมไฟนะคะ ดีไซน์มาสวยงามมากเลยนะคะสำหรับข้างๆนะคะ ตัวนี้เขาก็จะมาพร้อมกับล้อแม็กคู่ตัวเลยนะคะ เป็นแม็กคู่ตัวแบบนี้เลย ไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะอยู่ตรงด้านข้างกระจกแบบนี้แล้ว กระจกก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสีบรอนซ์นะคะอ่ะมือจับนะคะของเขาก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยค่ะ เป็นตัวมือจับโครเมียมนะคะ
จัดหนักจัดเต็มกับมารวยมอเตอร์ ขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือเลือกรับเงินกลับ หนึ่งแสน บาท พร้อมโปรโมชั่น ช่วยผ่อนอีก เจ็ด เดือน หรือรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สามร้อยหกสิบห้า วัน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook YouTube มารวยมอเตอร์รถยนต์มือสอง หรือ ไลน์ มารวยมอเตอร์ หรือโทรหาก้อยได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ห้า หก สาม หก สี่
ค่ะเดี๋ยวเรามาชมนะคะโฉมท้ายนะคะสำหรับโฉมท้ายของเขานะคะ สวยมากดีไซน์อัลติสมาโฉมนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยนะคะ คนนิยมเล่นเยอะจริงๆเนาะสำหรับตัวนี้นะคะ ของเขาก็จะเป็นรุ่นตัว G นะคะ มีสัญลักษณ์บอกนะคะนี่เลยนะ ตัว G เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะคะ มีเซ็นเซอร์หลังให้เนาะสองจุดนะคะสำหรับตัวนี้ที่เก็บของเขานะคะกว้างมากนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาชมภายในนะคะ ตามมาด้วยภายในเลยค่ะ ค่ะสำหรับภายในนะคะของเจ้าอัลติสปี หนึ่งหก นะคะ ภายในของเขาก็จะเป็นสีครีมนะคะ เป็นเบาะหนังสีครีม แผงประตูนะคะ ก็จะเป็นสีครีมตัดด้วยกับสีดำแบบนี้เลยนะคะ ใหม่เอี่ยมมากนะคะของเราซักเบาะซักพรมทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ตรวจเช็คทุก สามสิบสอง จุดนะคะ ตรวจเช็คให้หมดเลยกระจกนะคะ ก็จะเป็นระบบไฟฟ้าอ่ะเดี๋ยวเรานะคะมาชมฝั่งทางด้านหน้าฝั่งคนขับนะคะ ข้างหน้าคอนโซลตัวนี้นะคะ ก็จะสีดำนะคะ เป็นสีดำตัดด้วยสีเบจแบบนี้เลยนะคะ ดีไซน์มาได้สวยหรูมากค่ะ เครื่องเล่นนะคะมาจากโรงงานเลยนะคะ สามารถบลูทูธได้นะคะ เล่น ซีดี อ่า ดี วี ดี นะคะได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นระบบเกียร์ออโต้นะคะ สวยงามมากนะคะ พวงมาลัยนะคะของเขาก็จะมี multifunction นะคะ ที่พวงมาลัยด้วยนะนี่เลยนะคะ สามารถปรับเสียงเล่นเสียงเปลี่ยนโหมดวิทยุได้ แล้วก็จะมีระบบ safety นะคะ ถุงลมนิรภัยนะคะ ฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับให้นะคะสองใบ กุญแจนะคะ เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยเนาะ เดี๋ยวเราชมเลขไมล์นะคะสำหรับเลขไมล์คันนี้นะคะ ใช้งานมาอยู่ที่ สองแสนห้าพัน กว่าโลนะคะ ตัวนี้นะคะ สองแสนห้าพัน กว่าโลนะคะ กระจกของเขานะคะ ก็จะปรับด้วยไฟฟ้าแบบนี้เลย รุ่นนี้นะคะเป็นเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ตัว G นะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจ สามารถฝากชื่อพร้อมเบอร์โทรไว้ได้เลยนะคะ ฝากชื่อพร้อมเบอร์โทรไว้ได้เลย อ่ะเดี๋ยวเรามาชมต่อทางด้านห้องเครื่องค่ะ ค่ะมาชมทางด้านห้องเครื่องนะคะสำหรับ ห้องเครื่องตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะคะ มีฝาครอบเครื่องสีดำแบบนี้เลยนะคะ วี วี ไอ เนาะ แล้วก็ของเขามีระบบเบรก อี บี เอส ด้วยนะคะ นี่เลยมาพร้อมกับระบบเบรก อี บี เอส นะคะ ฝากระโปรงนะคะ เดิมๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ตะคงตะเข็บเดิมหมดเลยนะคะ เราก็จะดูแลเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้หมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะคะ ดูแลเช็คหมดแล้วเนาะลูกค้าใช้งานไปอีก หนึ่งหมื่น โลนะคะ ที่สำคัญมีรับประกันหลังการขายเครื่องเกียร์ช่วงล่างนะคะ ดูแลหลังการขายให้เนาะตัวนี้นะคะ รับประกันเลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำสวมซากตัดต่อมาเป็นอย่างแน่นอนนะคะ ออกรถกลับมารวยนะคะ รถสวยคุณภาพดีนะคะ ต้องมาชมที่เราเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวเรานะคะ จะเปิดราคาแล้วขออนุญาตปิดฝากระโปรงสักหน่อยนะคะ ค่ะสำหรับ โตโยต้า อัลติส ตัวนี้นะคะ เป็นปี สองพันสิบหก นะคะ รุ่นตัว G เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะคะ สีบรอนซ์เนาะเกียร์ออโต้ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าราคานะคะ โดนใจมากๆนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ตัวนี้ผ่อนเริ่มต้นเนาะไม่แรงเลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน เท่านั้นนะคะ รับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีแรกไปเลยนะคะ ผ่อนสบายเลยนะคะ หรือใครที่สนใจรายการดอกเบี้ยถูกของเรานะคะ เรามีดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะ สองบาทจุดเจ็ดสิบเก้า สตางค์เท่านั้น ออกรถกับเราวันนี้ประวัติดีฟรีดาวน์ค่ะ ฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะคะ ดูแลให้ฟรีหมดเลย ที่สำคัญนะคะ อยากเหลือเงินกลับมาทำทุนไปทำทุนเนาะ ก็คือมาพูดคุยกับเราได้เลยนะลูกค้าจ๋า ของเรานะคะมีช่องทางการติดต่อนะคะ เพจ Facebook YouTube นะคะ ของมารวยมอเตอร์รถยนต์มือสอง หรือจะติดต่อลูกศรโดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง นะคะ หากวันนี้คุณลูกค้ากำลังมองหารถสวยคุณภาพดีนะคะ ลองเข้ามาชมรถที่มารวยก่อนได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ